วันนี้นะครับมาพบกับ อี พี ที่ สอง กับเรานะครับผมกับช่อง Channel Suntowers Privilege Fitness ครับผมสำหรับ อี พี นี้มาพบกับความรู้สึกของสมาชิกที่มาออกกำลังกายกับเรานะครับ แล้วไปพบกัน
จุดเริ่มต้นที่อยากทำให้ออกกำลังกายก็คืออยากให้มีแบบสุขภาพดีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอยากจริงๆอ่ะคืออยากลดความอ้วนด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วการลดความอ้วนมันก็เป็นผลพลอยได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดอะเราควรเริ่มต้นจากการที่เรามีสุขภาพดีก่อน จริงๆก็รู้สึกว่ามันกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าตัวเองอะสดชื่นขึ้นกลายเป็นคนที่แบบ alert กว่าเดิมอะ อาทิตย์ละประมาณสี่ถึงห้าวันค่ะ ก็พอใจนะคะเพราะว่าจริงๆเล่นฟิตเนสที่นี่มาประมาณสามเดือนค่ะก็ลดน้ำหนักไปเกือบสิบกิโลได้เลยนะคะ ชอบ weight training ค่ะ เหรอ <laughs> จริงๆก็เปลี่ยนนะเพราะว่าเหมือนกับเราอะพอเราออกกำลังกายใช่ป่ะมันเหนื่อยมากก็จะเลือกกินมากขึ้นเลือกไม่กินของทอดไม่กินของมันแบบกินอะไรที่แบบหวานน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่กินหวานเลย ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบพฤติกรรมมันเปลี่ยนไป ต้องลดน้ำหนักอีก ประมาณยี่สิบกิโลค่ะ คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายนะคะเพราะว่าจะบอกเลยว่าถ้าซับทำได้ทุกคนก็ทำได้เพราะที่ตอนแรกเป็นคนที่แบบ ตื่นยากมากแต่พอเราได้ออกกำลังกายติดกันไปเรื่อยๆสักสองสามเดือนเงี้ยมันจะตื่นเองอัตโนมัติเราเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ